ผัดพริกถั่ว ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วก็นำถั่วลงไปลวก รอให้เดือดขึ้นมา เสร็จแล้วก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย นำพริกลงไปผัด ผัดให้หอม เติมน้ำลงไปนิดหน่อย พริกหอมได้ที่ เราก็จะปรุงรส ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำปลา ชิมรสชาติตามความชอบ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไป ผัดให้สุก กุ้งสุกแล้วก็นำถั่วลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย ผัดพริกถั่ว